สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณัชระนันทโพเดชกับรายการลัดเลาะขอบสนามครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับ แปลกหูแปลกตานะครับ พามาอยู่ที่สนาม Drag Avenue นะครับ หรือได้หลายคนเรียกนี่ว่าบางกอก Drag Avenue คลองห้านั่นเองครับ ที่นี่ปกติหลายคนอาจจะไม่ค่อยมาแต่รู้จัก กีฬา Drag หลายคนอาจจะมองว่าเป็นกีฬาสำหรับเด็กหลังถนน เด็กแบบ ที่เรียกว่าสร้างความรำคาญบ้างละหรืออะไรก็ช่างนะครับ แต่ทุกวันนี้โลกมันได้เปลี่ยนครับ รู้ไหมครับว่า Drag วงการ Drag ของบ้านเรา ทุกวันนี้เป็นอันดับต้นๆของโลก อเมริกายอมรับว่าไทยนี่คือทำเครื่องดีเซลเจ๋งที่สุดในโลก รวมถึงสถิติโลกหลาย ๆ อันก็อยู่ในบ้านเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ครับกับรายการ Souped Up Thailand Record สองพันสิบเจ็ด ครับ เป็นการรวบรวมรถที่ทำสถิติโลกทำสถิติประเทศไทยไว้เยอะที่สุดนะครับ โดยวันนี้ครับ เทปแรกครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเดินเที่ยวงานก่อน ว่าบรรยากาศภายในงานนั้นมีอะไรกันบ้าง มีบูธอะไรกันบ้าง รวมถึงแต่ละบูธนั้นมีความสำคัญกับรถ Drag ยังไงนะครับ และผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของรถที่ทำสถิติประเทศไทยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างนะครับ ผมจะรวบรวมมาไว้ในรายการของเรานะครับ แต่เริ่มแรกครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันก่อนเลยครับ บูธนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะสั่งให้เขาหลีเพลงนะ เสียงดัง เป็นไง แค่ผมมองหน้าเพลงก็ลงแล้วนะครับ
Oh no!
วันนี้เป็นบูธแรกนะครับ เรามาดูในบูธนะครับว่าบูธนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ บูธของเราคือบูธของอะไรครับ
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ Performance ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ Performance เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ Performance หลักๆเลยทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ชุดขยายความจุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีเซลและเบนซินนะครับ
ครับ
มีประกอบไปด้วยลูกสูบก้านอ่าคือชุดนี้นะครับ
อ่า ครับ
ทั้งสองฝั่งนี่คือ
อ่า
ฝั่งของดีเซลนะครับ
ครับ
ที่รถหัวแถวในประเทศไทยใช้กันว่าจะเป็น Space Frame หน้ายาว
ครับ
แล้วก็ในรุ่น เอฟ ห้า Pro รุ่นต่างๆนะครับ ที่เป็นรถแข่งของเมืองไทยแล้วก็รถบ้านนะครับ
อ่า
ก็มีหลักๆก็คือเป็นข้อเหวี่ยง
อ่าข้อเวียง
ก้านสูบ
ครับ
ลูกสูบ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เป็นการขึ้นรูปโดยการ forging นะครับ ไม่ใช่เป็นเป็นการหล่อ อันนี้คือการ forging ก็คือ
อ่ะ
การ
กำลังจะถามเลยฟอสดีกว่ายังไง
forge ดีกว่าไงคือเนื้อเหล็กอ่ะมันจะแน่นกว่าการหล่อครับ การหล่อก็คือมันจะมีเป็นโพรงแต่ของเราคือเป็นการอุบแน่นนะครับ forging ก็คือทำให้ มันแน่นกว่าทนทานกว่า
และเบากว่าด้วย
เบากว่าใช่ครับ
แล้วพอมันเบากว่าแน่นกว่าทนทานกว่าข้อดีของมันคืออะไรครับ
การเสียดสีก็จะน้อยกว่าครับ
อืม
ทำให้อัตรารอบและการเคลียร์การ clearance การประกอบเครื่องก็ลื่นไหลกว่าครับ
อ๋อโอเคจะได้รู้จักไว้กับแบรนด์
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ Performance นะครับ ขอบคุณครับ มากันที่อีกหนึ่งบูธครับ บูธนี้เราเคยได้ความรู้จากเขาแล้ว เรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้เจออีกแล้ว สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวอีกทีครับพี่
ครับ ชื่อฟลุกนะครับ บริษัทฟาตูไฟครับ ครับผม
พี่ปุ๊กครับ วันนี้ผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเกี่ยวกับรถรถบ้าง อ่าเพราะนี้เป็นงานเกี่ยวกับรถ drag
อ่า
เพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างส่วนใหญ่จะเป็น High Performance
ครับผม
แล้วบูธของเรามันมีอะไรที่มันเป็น High Performance บ้างครับ
ครับผมก็มีตัว เก้าศูนย์เก้า ครับ กับ เก้าศูนย์สามนะครับ
อ่า ครับ
ครับผม ก็จะเป็น
มันมันมันเป็นเลขรหัสเลขรหัสแล้วมันคืออะไรอ่ะเออบางคนก็ไม่รู้
อ่า ให้น้องๆถือดีกว่า อ่า เก้าศูนย์เก้า นะครับ จะเป็นตัวที่เหมือนวิตามินสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ใส่เพื่อทำให้เพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องให้ดีมากขึ้น
ครับ
ครับผม
อ่าอันนี้คือได้ทั้งรถยนต์เบนซินดีเซลได้หมด
เบนซินดีเซลได้หมด รถติดแก๊สก็ใช้ได้ครับ
นะครับอันอันนี้คือ เก้าศูนย์เก้า นะครับ
อ่า เก้าศูนย์เก้า
นะครับ
น้อง เก้าศูนย์เก้า
ครับผม
Wow!
อันนี้คือ เก้าศูนย์เก้า นะครับอ่ะขอบคุณครับเอาเชิญพักผ่อนครับอีกอันตัวตัวนึงคือตัวอะไรนะครับ
น้อง เก้าศูนย์สาม
น้อง เก้าศูนย์สาม นะครับขอเชิญน้อง เก้าศูนย์สาม ครับน้อง เก้าศูนย์สาม ผิวเนียนกว่านะครับผม
ครับผม ตัวนี้ก็เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพน้ำมันเชื้อเพลิงครับ
ครับผม อ่า
ของดีเซลโดยเฉพาะ
ทำไมต้องเพิ่มทั้งนั้นที่รถปกติมันก็เติมดีเซลแล้วทำไมต้องต้องเพิ่มไปด้วยครับ
ตัวนี้ทำให้เกี่ยวกับเรื่องของเพิ่มกำลังอัดครับ ก็เรียกว่า torque หรือว่าแรงม้าเนี่ยทำให้เพิ่มขึ้นด้วย
แสดงว่าผลิตภัณฑ์ของเราสามารถที่จะใช้ในรถแข่งขันได้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ คือใช้ได้ทั้งรถทั่วไปแล้วก็รถแข่ง
ครับ
นะครับ แต่ว่าปริมาณการเติมเนี่ยจะแตกต่างกัน
อ๋อเข้าใจก็จะมีสัดส่วนในการเติมที่แตกต่างกัน
ต้องครับ ครับผม
โอเคได้ความรู้อีกแล้วขอบคุณพี่โฟครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้อง เก้าศูนย์สาม กับน้อง เก้าศูนย์เก้า นะครับโซเฟียลูกน้ำขอบคุณครับวันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับเท่าที่เห็นก็รู้แล้วนะครับก็คือโชคอัพนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาอีกบูธหนึ่งครับบูธนี้มีความสำคัญยังไงไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวคุณจะรู้ฮะสวัสดีค่ะบูธของหนูนะคะมันเป็นบูธเกี่ยวกับอะไรครับ
บูธเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ยกรถค่ะ รถเสียแล้วสามารถกดแอปพลิเคชัน คลิกนี้ค่ะ เช็ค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 นี้หาบริการรถยกได้ทันทีเลยค่ะ
Oh yeah.
อ๋อความหมายคือรถเสียไม่ต้องเครียดไม่ต้องโทรบอกที่บ้านแล้วรถเสียสามารถเปิดแอปพลิเคชันนี้แล้วก็โหลดได้เลยโหลดเสร็จปุ๊บก็สามารถหาอู่ที่ใกล้เพื่อหารถยกมาได้เลย
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ปอค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับน้องปอนะครับ คุณผู้ชมครับมาอีกบูธหนึ่งครับบูธนี้ต้องบอกว่ามีสาวสวยเรียกว่าแทบจะเกือบเยอะสุดแล้วนะฮะกับอีกหนึ่งบูธครับแต่อยากรู้ว่าแบรนด์ของเขานั้นเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คือมามาบูธนี้เนี่ยไม่อยากรู้ผลิตภัณฑ์แล้วอยากรู้ว่าชื่ออะไรบ้างดีกว่าเนี่ย
ค่ะตอบนะ
<laughs> ตอบด้วยนะเอางี้บูธนี้นะครับเป็นบูธเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไรครับ
เป็นสเปรย์ทำความสะอาดเบรกค่ะอ่าคือบูทไว้นั่นเองค่ะ
เป็นความทำความสะอาดเบรกทำไมต้องทำความสะอาดเบรก
เพราะว่ารถได้ค่ะเวลาเราใช้ใช่ไหมคะ เราก็เหยียบเบรกตลอด แล้วยิ่งในการแข่งรถแบบนี้มันจะมีสนิมหรือว่ามีฝุ่นเกาะอยู่แล้ว สเปรย์ตัวนี้ค่ะ สามารถทำความสะอาดได้เลยเออแล้วทำความสะอาดได้ดีด้วยเรารับประกันเลยว่า
อืม
เราเป็นที่หนึ่งทางด้านสเปรย์ตัวนี้เลย
โอเคนะครับก็คือสเปรย์ตัวนี้นั่นเอง
ใช่แล้ว
เมื่อกี้เราคุยกับพี่ว่ามันคือสเปรย์
ฉีดปาก
<laughs>
จะเป็นชิ้นหน้านั่นเอง
อ๋อขอบคุณมากไม่เป็นไรค่ะเอาแค่ทำความสะอาดเบรกก็พอแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ
Wow!
เอองงงใช่ไหมว่าไอ้ที่มันเป็นซี่ซี่ซี่นี่คืออะไรอันนี้คือคลัตช์นะครับแต่ว่าคลัตช์มันเกี่ยวอะไรกับแบรนด์แบรนด์ บี อาร์ ซี ครับต้องถามผู้ชายคนนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผม เอ็ม บี อาร์ ซี ครับผม
พี่เอ็มครับ คลัตช์ของเราหรือว่าแบรนด์ของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับ
คลัตช์ของเรา
product อะไรบ้างครับ
ของเราหลักๆเลยก็ทำคลัตช์เกี่ยวกับดีเซลนะครับ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยจะมีรถพวกเบนซินเข้ามาเกี่ยวข้องละ ก็คือมีทั้งเอ่อมีทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล ครบทั้งสองลายเลย
ทั้งสองลายโอเคคลัตช์ดีเซลคลัตช์เบนซินมีความแตกต่างกันไหมระหว่างคลัตช์สองอันนี้สอง
โอเค ดูได้เลยนะครับ
โอเคครับขออนุญาตเปิด
ถ้าเป็น ครับผม
ครับ
ถ้าเป็นดีเซลนะครับคลัตช์จะใหญ่
อ๋อ
อ่า ด้วยความที่หัวหมูมันใหญ่และเครื่องมันเยอะ แรง torque มันเยอะ
ครับ
ขนาดของคลัตช์นะครับจะกว้างกว่า เป็นอันนี้คือเป็นเบนซิน เบนซินจะนี้จะประมาณ แปด นิ้วแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่ดีเซลเนี่ยจะใหญ่ได้ถึง สิบสอง นิ้วเลยแต่ตัวนี้เป็น
ครับ
สิบ นิ้ว
ครับ
นะครับ คราวนี้ก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมคลัตช์มันถึงหน้าตาแตกต่างกัน
ทั้งๆที่มันเป็นดีเซลเหมือนกันถูกไหมแต่หน้าตาไม่เหมือนกันอันนี้เป็นแผ่นล้วนอันนี้เป็นแผ่นที่มีอะไรเงี้ยมันมันแตกต่างกันยังไงครับ
ใช่ครับ ก็อันนี้เนี่ยมันอยู่ที่วัสดุการจับนะครับ หวีก็เป็นหวีตัวเดียวกันนะครับ เราต้องมาดูแผ่น แผ่นอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นแผ่นผ้าใยทองแดงนะครับ อันนี้จะเหมาะกับพวกรถบ้านใช้งานทั่วไป ก็คือไม่ได้แต่งอะไรเยอะ
ครับ
คราวนี้ในกรณีที่ว่าคุณแต่งเยอะ
แรงม้าเยอะ
แรงม้าเยอะขึ้น เทอร์โบใหญ่ขึ้น แรงบิดเยอะขึ้น คุณต้องมีเป็น friction ที่มันดีขึ้น มีค่าเสียดทานเยอะขึ้น
ครับ
ก็ต้องมาเล่นเป็นตัวพวกก้อนทองแดง
อ๋อที่เขาเรียกกันว่าคลัตช์ทองแดง
คลัตช์ทองแดงคือเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
จะเป็นก้อนๆ
ทั้งนั้นอ้าวแล้วตัวเนื้อมันมันน้อยกว่ากันนะถูกไหมอันนี้มันเนื้อ
ตัวเนื้ออ่า อันนี้เนี่ย แต่ว่าตัวนี้จะผสมด้วยไฟเบอร์
อ๋อ
นะครับ ไฟเบอร์เส้นใยทองแดงเรซิน ในขณะที่ตัวนี้เนี่ยเป็นผง ผงเหล็ก ผงไฟเบอร์ ผงเซรามิก
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยการจับมันพอๆกับพวกผ้าเบรกเลย อืมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพวกคลัตช์รถซิ่งเนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยงคลัตช์โดยไม่เติมคันเร่งรถมันจะกระตุกกระตุกเหมือนมีคนเหยียบเบรก
มัน มันจะไม่นิ่มมันจะอึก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 
อ่าใช่ครับมันจะเอิกมันจะโยกหน่อยหนึ่งใช่
ใช่ไหมอารมณ์อารมณ์ประมาณนี้เลย
มันต้องเติมคันเร่งช่วย
เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคอยจับ
ใช่ครับมันจับดีมาก
ยิ่งยิ่งจับดีมากรถก็ออกตัวเร็วไม่มีระยะฟรีแต่ก็ต้องแลกด้วยความ
ใช่ครับ
smooth
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้เราก็มี product ของ บี อาร์ ซี นะครับก็จะมีแบบอันนี้ผมเรียกว่ารุ่นไฮบริด
ครับ
มีทั้งผ้าแล้วก็มีทั้งก้อน
ครับ
อันนี้ก็พวกรถออฟโรดชอบใช้กันเยอะอันนี้สายซิ่งเลยก็ต้องเป็นตัวนี้ครับ สองตัวนี้เป็น
ไม่มีเนื้อเลยนะ
ไม่มีเนื้อเลยเป็นก้อนทองแดงล้วน ตัวนี้ออกตัวคือพุ่งดี ใช้โทนใช้นานแต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือมันมีการสั่น
อ๋อ สั่นสั่นสั่นคลอนของคลัตช์เหรอครับหรือว่าอะไรครับ
สั่นคลอนของรถเวลาออกตัวอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดเราไม่เติมรอบออกนะครับเราปล่อยคันเร่งเฉยๆคือเลี้ยงคลัตช์ออกไปเนี่ยมันจะกระตุก
แต่ มันตึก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 อย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
มันมันต้องแลกกันแล้วกันอารมณ์เหมือนอยากอยากแรงก็ต้องแลกด้วยความ
ใช่มันต้องแลกกัน
smooth
อ่าใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ก็เหมือนกับว่าใส่กล่องแรงขึ้นแต่ควันก็จะดำนะ
อ่า น้ำมันก็จะแพงนะน้ำมันจะเปลือ่ง
ใช คุณอยากให้รถมันจับดีคุณใช้หน้าหน้ายางที่มันกว้างขึ้นอ่าก็จับดีขึ้นทรงตัวดีขึ้นแต่ว่าแน่นอนว่าน้ำมันก็กินมากขึ้น
ครับ โอเคงั้นผมขอถามเป็นความรู้กับแฟนรายการนิดนึงคลัตช์เห็นเขาบอกว่ามันมีทั้ง แผ่นเดียว
ครับผม
สองแผ่นที่เขาเรียก twin plate ความแตกต่างของมันคืออะไรทำไมจะไม่ต้องเป็นสองเพจหรือมันจะเป็นแผ่นเดียวก็ได้บางคันบอกต้องสองเพจนะอะไรอย่างนี้
twin plate ถ้าอย่างดีเซลเนี่ยตอนนี้เราพูดได้เลยว่าหลักๆยังเป็นแผ่นเดียว
ครับ
นะครับแผ่นเดียวพอคราวนี้มันในเรื่องส่งมาที่สองแผ่นเอ่อสองแผ่นหรือสามแผ่นเนี่ยคือพวกเบนซิน เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเบนซินตรงนี้มันแคบมาก นะครับหน้ากว้างมันแคบ
อ่า ครับ
เราจะเพิ่มน้ำหนักที่หวีได้ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นแทนที่จะเพิ่ม
อืมหวีหวีคือตัวไหนครับพี่ชี้ชี้
หวีได้ก็เป็นเบนซินจะเป็นตัวนี้ครับ
อ่าโอเคอันนี้คือหวีมานะครับที่เห็นคนเป็นทิมๆเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าหวี
ใช่ครับในเบนซินซี่
ครับ
คือเราเพิ่มแรงกดตรงนี้ได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะเพิ่มแรงกดเราเพิ่มพื้นที่การจับครับจากหนึ่งแผ่นเพิ่มเป็นสองแผ่นก็จะเป็นเพิ่มขึ้นสองเท่าสามแผ่นก็เป็นสามเท่า
งั้นถ้าผมเปรียบเทียบนะครับความหมายคือหนึ่งแผ่นของเบนซินก็ประมาณนี้
ใช่ครับผม
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พอเป็นสองแผ่นก็อาจจะจับประมาณนึงแต่ว่าสั่นน้อยหน่อยแต่ถ้าเป็น
จะประมาณนี้ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ triple plate หรือว่าสามแผ่นก็คือแบบนี้เลยเพราะนั้นรถมันจะแบบเหมือนที่บอกว่าอาการจะคล้ายๆกัน
แบบนี้เลยใช่ครับ คล้ายๆกันก็จะสั่นออกตัว
อ๋อนี่คือความแตกต่างคือดีเซลเนี่ย แผ่นเดียวก็พอแต่ว่าคุณลักษณะของตัวคลัตช์ต่างกัน
แค่เดียว ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเบนซินเนี่ยมันพื้นที่มันน้อย
พื้นที่มันน้อยมันไม่สามารถขยายได้มากกว่านี้ละ
อืม
อันนี้เนี่ยผมสามารถทำได้ถึงยี่สิบก้อนเลยนะด้วยความที่ว่ามันกว้างแต่อันนี้เราแค่สิบหกก้อน
ยี่ อ๋อเข้าใจ
แต่อันนี้เนี่ยมันไม่สามารถเติมได้มากกว่านี้ละ
ครับ
ด้วยเรื่องของน้ำหนักแผ่นด้วย
ก็เลยต้องทำเป็นชั้นขึ้นมา
ใช่ต้องทำเป็นแผ่นขึ้นมาหลายๆแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่น เพิ่มพื้นที่ในการจับ
อยาก อยากจะรู้ว่า product ของเรามีอะไรบ้างติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ตาม Facebook ได้เลยนะครับ บี อาร์ ซี คลัช ดอท คอม
ได้ครับ
ไอ้ไม่มี dot com แล้วสิ
บี อาร์ ซี ครับ Facebook นะ
ใช่ครับ Facebook
ได้ครับพี่ขอบพระคุณครับ
ครับผม
รถยนต์ต้องเติมพลังครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมพลังเริ่มหมดแล้วครับ ขออนุญาตไปเติมพลังก่อนนะครับ ส่วนคราวหน้ารายการลัดเลาะขอบสนามจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรห้ามพลาดนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ